นางสาวSIRINTRA PHUMNUM รหัสนักศึกษา 6210110599 ค่ะ Checkpoint ที่ 1 นะคะ จะเป็นการทดลองเขียนโปรแกรมควบคุมจอ LCD อย่างง่ายค่ะ โดยจะเริ่มทำการ Simulate นะคะ โดยจะเห็นว่าข้อความที่ปรากฏบนจอ LCD นั้นจะเป็นคำว่า Hello Test และ Department of Computer Engineering นะคะ โดยบรรทัดที่ 1 นะคะ จะขึ้นคำว่า Hello Test โดยใช้คำสั่ง LCD print เพื่อแสดงข้อความบนหน้าจอของ LCD ค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ จะแสดงข้อความว่า Department of Computer Engineering นะคะ โดยคำสั่ง LCD print เช่นกันค่ะ เพื่อที่แสดงข้อความบนจอ LCD และจะตั้งค่า cursor โดยใช้คำสั่ง LCD set cursor นะคะ โดยที่จะเลือกว่าเป็นบรรทัดที่ 1 หรือบรรทัดข้างบนหรือข้างล่างค่ะ และก็ตัวข้อความนะคะจะ delay อยู่ที่ 2 วินาที และหลังจากนั้นจะเข้าคำสั่ง for loop ค่ะ โดยที่จะให้ข้อความนั้นเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้าย โดยใช้คำสั่ง lcd scroll display left ค่ะ และข้อความนะคะจะเคลื่อนที่ทุกๆ 0.2 วินาทีด้วยคำสั่ง delay 200 ค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อข้อความนั้นได้เคลื่อนที่ไปแล้ว แล้วก็จะหยุดอยู่ที่ 2 วินาที แล้วก็จะเริ่มเข้าคำสั่ง for loop อีกครั้งหนึ่ง โดยที่ครั้งนี้นะคะ ข้อความจะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาค่ะ โดยคำสั่ง lcd scroll display right ค่ะ และจะเคลื่อนที่ไปทุกๆ 0.2 วินาทีเช่นกันค่ะ และข้อความนะคะก็จะหยุด delay อยู่ที่ 2 วินาที และจากนั้นข้อความก็จะกระพริบ กระพริบ กระพริบ 3 ครั้งด้วยคำสั่ง for loop ค่ะ และ delay ทุกๆ 0.5 วินาที และหลังจากนั้นข้อความก็จะหยุดอยู่ที่ 3 วินาที และโค้ดคำสั่งก็จะสั่งให้ล้างหน้าจอค่ะ ขอบคุณค่ะ